ดูฝีมือพี่เขาครับ ดูว่าพี่เขาจะเข้าลายไหนครับผม บริเวณก็แคบด้วยครับ ดูครับ ดูบริเวณครับผม บริเวณแคบมากครับ ดูว่าพี่เขาจะเข้ายังไงครับ เนี่ยครับ ดูเขาแทงลายเนี่ยครับ โอ้โห สุดยอดแล้วครับ ถ้าพี่เขาเข้าได้เนี่ยก็แน่นอนครับผมเนี่ย ฝั่งนู้นก็ติดเทรลเลอร์ครับ แต่พี่เขาสามารถเอาหางเข้ามานี้ได้ครับผม เนี่ยครับ โอ้โหเนี่ยระดับฝีมืออาจารย์แล้วครับผม ดูครับ ดูครับ โอ้โห เนี่ยครับ โอ้โห แน่นอนครับผม ยอมรับฝีมือเขาจริงครับ เนี่ยครับ เข้ามาได้ครับผม เนี่ยแทงลายเนี้ย ดูดิครับ ดูครับ แน่นอนไหมครับ โอ้โห ถ้าบางคนเนี่ยเข้ายากนะครับผม เนี่ย ถ้าบางคนเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ เนี่ย ถ้าบางคนนี่ปวดหัวนะครับ เนี่ย ดูพี่เขาทำครับ โอ้โห ยอมรับฝีมือพี่เขาจริงครับผม ดูครับ ถอยตามเส้นเลยครับ โอ้โห แน่นอนครับผม แน่นอนมากครับ ยอมรับฝีมือจริงครับผม ผมก็เพิ่งเจอเนี่ยครับผม ถ่ายมาหลายคลิปแล้วครับผม เจอพี่คันนี้ครับ กับฝีมือมากครับผม ดูครับ โอ้โห แน่นอนแน่นอนครับ เนี่ยครับ สามทีเองครับ เข้าเลยครับผม โอ้โห ยอมรับว่าแกฝีมือมากครับ ฝีมือจริงๆครับผม โอ้โห แน่นอน แน่นอน พอดีเส้นไปะเลยนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ ฝีมือครับ ยอมรับฝีมือพี่เขาจริงครับ ยอมรับจริงๆครับ เข้าเรียบร้อยครับผม เข้าท่าเรียบร้อยแล้วครับ แน่นอนจริงๆครับ ฝีมือครับ ฝีมือ